เห็นแก่ตัวง่ายๆว่าเห็นแก่ตัวมากๆบอกพ่อครับ มือไหนที่พ่อตีลูก ขอขอดูมือหน่อย สิ่งที่ผมได้คือได้สติ สวัสดีครับ นมัสการหลวงพี่กราบคุณแม่ กราบคุณแม่เพน และคนที่ผมจะไม่เอ่ยไม่ได้เลยคือคุณหมอพนี <laughs> ผมมาอยู่นี่ได้ เข้าปีที่สี่ครับ เข้าปีที่สี่มาโดยแบบ เริ่มต้นจากไปลงทานกับแม่ก่อนที่พุทธมณฑล ไปอยู่นั่นเจ็ดวัน ช่วยแม่เจ็ดวัน แล้วก็กลับกลับไปงานบวช ลูกชายเพื่อน ก็ คนเราตอนนั้นยังกินอยู่แม่ก็กินแบบกินเหมือนสั่งลาแม่ กิน เมาแล้วก็นอนเมา พอ บวชเสร็จคุณหมอก็โทรไปบอกเธอแม่ให้มาเข้ากรรมฐาน ในในเบื้องต้นผมเคยมาเข้าคอร์สอยู่แล้ว เคยมาเข้าคอร์สอยู่แล้ว ก็ พอมี พอมีวิชาอยู่บ้างเรื่องการเดินการนั่ง บอกแม่ให้มาเข้าสิบห้าวัน ก็มาแบบ มาแบบ หักหักมาคือยังไม่ส่างเลยแม่ <laughs> มาก็มานอนอยู่บ้านคุณหมอสองวัน คุณหมอก็บอกเธอ แม่ให้ไปหา ผมก็ ใจก็บอกจะอยู่ได้ไหมนี่ ก็มาก็เข้าก็แค่สิบห้าวัน ก็ได้กลับบ้านแหละ ก็สอบอารมณ์กับแม่พอสอบครบสิบห้าวันแม่บอกอยู่ต่อนะลูก บอกอืมอ้าวเดือนนึงก็เอาไม่เป็นไรแค่เดือนหนึ่ง พออยู่ได้เดือนหนึ่งแม่บอกอยู่ต่ออีกนะลูก ก็เข้ามาเรื่อยๆจนแม่บอกว่า เดี๋ยวแม่บวชให้หนึ่งพรรษา ก็ดีใจ ชีวิตผมอยู่ข้างนอก คือด้วยผมเป็นคนที่โทสะแรง คือทำงาน กินเที่ยวทำงานเลิกห้าโมงแต่กลับบ้านประมาณตีหนึ่งตีสอง พ่อบอกว่า พ่อผมถามว่าลูกทำโอเหรอลูก บอก ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง พอเช้าพอเช้ามาก็ไปทำก็อยู่แบบนี้อยู่วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยกินเที่ยว แล้วด้วยผมเป็นคนที่โทสะแรงก็จะมีเรื่องมีราว โดยที่ไม่คิดเลยว่า พ่อ รักเราขนาดไหนเป็นห่วงขนาดไหน ผมก็ คือไม่ไม่คิดตอนนั้นจะไม่ไม่เคยคิดอะไรเลยคิดว่า เห็นแก่ตัวง่ายๆว่าเห็นแก่ตัวมากๆ คือไม่คิดถึงความห่วงใยของพ่อพี่น้อง และคนรอบๆข้าง ที่เขาเป็นห่วง ไม่เคยคิด พอลูกพอผมได้มาอยู่ เข้ามาเรื่อยๆ มาอยู่จน ปีแรกก็ไม่เท่าไหร่ พอบวชเสร็จ ก็แม่เข้าเข้าเข้มสามเดือน ตอนบวช ก็เข้าก็นั่งสมาธิก็ ปฏิบัติ ก็เห็นถึงความที่ คนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพ่อเราที่มีความห่วงใยลูก ด้วยความเกเรของเรา เราก็นึกไปเออ ถ้าเราเป็นคนดี พ่อคงไม่ต้องมาตีมาด่ามาว่าเรา เพราะพี่น้องผมเป็นคนลูกคนเล็ก พี่น้องสี่คน พ่อไม่เคยว่าไม่เคยบ่น มีผมคนเดียวที่พ่อเข็นเข็นพยายาม พยายามจะเข็น เราก็พอพ่อบ่น พ่อว่าพ่อด่า พ่อไม่รัก ผมก็พอมาอยู่ที่นี่ได้เข้ากรรมฐานได้ฝึก ก็ทวนว่า โอ้โห ที่เราทำไปนี่มันไม่ใช่เลย มันเป็นอะไรที่แบบ อืม ความห่วงใยของพ่อ พอผมสึกออกไปปั๊บ ผมกลับไปกับคุณหมอ ก็ไปกราบพ่อ กราบเท้าพ่อ บอกพ่อครับ มือไหนที่พ่อตีลูก ขอขอดูมือหน่อย ผมก็นวดมือพ่อ นวดบอกพ่อเมื่อยไหม พ่อดุลูก ลูกไม่เคยคิดเลยว่า ที่ลูกไปเข้ากรรมฐาน ไปอยู่ที่มูลนิธิ พอมันเห็น มันเห็น มันทวนมาว่า โอ้โห ความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อแม่ มันเราไม่เคยคิดถึงตรงนี้เลยว่า เขาห่วงเราขนาดไหน เขาก็พ่อพูดมาคำหนึ่งว่า กูตีมึง ด่ามึง มึงรู้ไหมว่ากูต้องไปแอบร้องไห้ โอ้โห คำเนี้ยผม ไม่รู้จะพูดยังไงเลย น้ำตาไหล พอผมมาอยู่ที่นี่ผม คือทุกอย่างผมมาอยู่เนี่ยเข้าปีที่สี่ ทุกอย่างคือผมด้วยผมเป็นคนเกเร แล้วหมู่บ้านผมเป็นหมู่ใหญ่ คือญาติพี่น้องอ่ะ คือพอเห็นผมปั๊บนี่ คือด้วยความความนิสัยที่ว่า เอาเรื่องตลอด คือจนไม่มีใครที่ว่า ดีกับเรา พอผมมาอยู่ที่เนี่ยผมกลับไปปุ๊บ คือพี่น้องเห็นความแปลกแตกต่าง จากเราคือ อารมณ์แรงพูดไม่สนใจใคร พอเรามาอยู่ที่นี่ได้ฝึก ได้ความเมตตาจากแม่ เมตตาจากแม่เพน คือสอน ผมก็ คือพี่น้องโมทนา ผมกลับไปพี่น้องโมทนาผมหมด โมทนาที่อยู่ที่นี่ได้ โดยเฉพาะพี่น้องผมสี่คน อีกสามคน เขา เปลี่ยนมาเลย เปลี่ยนจากที่ไม่ไม่เคยมาสนใจผมไม่เคยอะไรกับผม ทุกวันนี้ ผมไปปุ๊บโทรหาพี่อยู่ไหน เขาก็จะมาคุยกับผมมาอะไรกับผม คือ สิ่งที่ผมได้คือได้สติ สติ ที่คิดว่าเออทุกวันนี้เรา ทำอะไร โดยที่ไม่เห็นคนข้างหลังเลย แต่ก็ต้องขอบคุณคุณหมอ คนนี้ที่ไม่เคยทิ้งผมถึงผมจะไม่ อะไรอ่ะคือแกจะโทรถามตลอด เพียรหลอกล่อให้ผมมา ผมก็มามาแล้วก็กลับ มาแล้วก็กลับ คือพูดขัดใจปั๊บกลับบ้าน คือก็ต้องกลับ <laughs> ด้วยด้วยที่ว่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยคือไม่รู้อะไรอ่ะก็คือต้องกลับคือก็กลับอ่ะ ก็สิ่งที่ผมได้คือได้สติ คือได้สติ มาระดับหนึ่ง คือก็รู้ว่าอันนี้กุศลนะ อันนี้อกุศลนะ เออเราก็ตั้งก่อนไม่เคยคิดคิดไม่ได้ คืออกุศลตลอดพอตากระทบรูปนี่เห็นคนนี่ผมปรุงแต่งแล้วมองหน้าหาเรื่อง หูกระทบรูป พูดอะไร ว่าเราหรือเปล่า แต่ทั้งทั้งที่คนพูดนะเขาไม่รู้เลย ไอ้คนที่มองเราเขาอาจจะมองคนข้างหลังก็ได้ เราปรุงแต่งไปเสร็จเลยอ่ะ พานเขาไปทั่ว ทั้งทั้งที่แบบเขาไม่รู้เรื่องอ่ะบางทีเราไปถามว่าพี่มองผมทำไมเขาบอกอะไร <laughs> พอผมได้ทุกวันนี้พอมาพอมาเจอกับตัวเราเห็นเลยว่าโอ้ยทุกอย่างนี้เราปรุงแต่งไปหมดเลย <laughs> ก็โอเค คือสิ่งที่ได้นะครับแม่ ลูก กราบคุณแม่ที่ เมตตาลูกตลอดมา <laughs> ถึงลูกคนนี้จะเพลินจะหลงอะไรกับแม่ก็ไม่เคยว่า <laughs> สาธุก็แม่